The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
กระผมเกิดที่ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เป็นลูกชาวนา อาชีพทำนาทำไร่ พ่อผมชอบสูบทุกชนิด ถึงยาฝิ่นกัญชาบุหรี่ พร้อมทั้งดื่มเหล้าเป็นประจำ ผมได้รู้จักสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่เล็กๆ เพราะว่าคุณพ่อจะพาผมไปด้วยบ่อยๆ พ่อปูสอนลูกปูนะ คุณพ่อจะไปที่ป่าท้ายหมู่บ้าน และไปที่กอไผ่ ท่านและเพื่อนๆจะทำโพรงอยู่ในกอไผ่ ตอนนี้เรารู้แล้วมีอะไรอยู่ในกอไผ่ ห่างจากหมู่บ้านและผู้คน จะมีเฉพาะกลุ่มนักอมควันทั้งนั้นเลยครับ น่าอยู่ในกอไผ่นี่แหละ ตอนที่พ่อสูบฝิ่น ท่านจะมีบ้องอย่างสวยงาม บางทีติดเหรียญไว้ที่บ้อง เพราะใช้งานตลอดเวลาจึงเป็นมันเงา รูปร่างบ้องมันก็เหมือนกับบอกไม้ไผ่ มีเดือยงอกมา แล้วก็มีรูสำหรับใส่ยา เช่นกันกัญชาหรือก้อนฝิ่น บรรยากาศในนั้นจะอบอวลกลิ่นอย่างแรง ทุกคนมีร่างกายผอมๆ สูบแล้วเหมือนคนไม่มีวิญญาณ นอนกันนอนกันอย่างมีความสุขอยู่ในนั้น ที่จริงไม่ได้มีความสุข นอนอยู่กับความเมา พ่อผมติดสิ่งเหล่านี้จนทำให้ครอบครัวเดือดร้อนลำบากมาก เพราะแม่ต้องทำงานอยู่คนเดียวต้องเลี้ยงลูกถึงห้าคน เมื่อพ่อยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็เสียงานต้องขายนาขายไร่แทบหมดตัวเลยครับ ลูกๆก็เลยไม่มีสมบัติกันเลยต้องทนลำบากกับแม่มาตลอด เมื่อคุณพ่ออายุได้สี่สิบห้าปีก็ล้มเจ็บหนักผอมมากๆตัวเหลืองซีดตากลวง ดูแล้วน่ากลัวครับ ท่านทรมานมาก ชาวบ้านช่วยกันเอาใบไม้เหมือนกับใบอ้อยมาพันตัวท่านตามตัวเต็มไปหมด ตอนที่ท่านจะเสียชีวิตพ่อนอนหงาย งอนนอนหงายหน้า มีน้ำเดือดออกจากปากท่าน และตาเหลือกขึ้น แล้วก็หมดลมไป ผมไม่อยากให้พ่อคนอื่นๆเป็นแบบนี้เลย มันทำร้ายหัวใจลูกๆตลอดมา หลังจากที่พ่อเสียชีวิตไปแล้วแม่ก็ต้องต่อสู้เลี้ยงลูกๆด้วยความลำบากมากๆหลายครั้งที่แม่ร้องไห้ หลายครั้งที่ไม่สบาย ก็จะเป็นต้องไปทำงานเพื่อจะหาเงินให้ลูกไปโรงเรียน สำหรับตัวผมเองชอบเข้าวัด กินข้าววัด ชอบอยู่วัดมาตลอด และผมจำได้เมื่อเรียนอยู่ประถมพอถึงตอนวันพระผมจะตื่นแต่เช้ามืด แล้วก็วิ่งไปวัด ไปจัดเตรียมกวาดถูศาลาและช่วยพระเตรียมบาตร ทำอย่างนี้ประจำเลยครับ ผมรู้สึกมีความสุขมากครับ หลังจากผมเรียนจบม สาม ก็มาเรียนต่อม สี่ มาอยู่กับพี่ชายที่เป็นทหาร อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แต่พี่ชายต้องไปอยู่บนดอยตามภารกิจของทหาร ผมยังต้องดูแลตัวเอง บางครั้งก็แทบไม่มีข้าวจะกิน เงินไปโรงเรียนก็ไม่มี ตอนอยู่ที่นี่ผมเลยได้ฝึกวิชาคือได้เริ่มเรียนรู้การเล่นไพ่ทุกชนิด และคบเพื่อนที่เป็นคนพาล ผมได้สนุกกับสิ่งเหล่านั้น โดยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นถูกหรือผิด แต่ในตอนนั้นผมเข้าใจว่าถูกแล้ว เพราะทำกันเป็นประจำจนเป็นเรื่องปกติ และอีกวิชาหนึ่งคือวิชาเจ้าชู้ ที่พี่ทหารชอบพาผมไปด้วยเวลาไปจีบสาว และจากที่เห็นพี่ๆก็ทำกันบ่อยๆเราเป็นนักเรียนก็อยากจะทดลองบ้าง เลยร้อนวิชาไปชวนเพื่อนนักเรียนหญิง ไปลอง โดยที่เขาก็ไปกับเรา เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร และเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เราคิด <laughs> เพราะเราอยากลอง แต่ว่าผมเกิดจิตสำนึกสงสารผู้หญิงขึ้นมาก่อน ผู้หญิงเลยรอดตัวไป หลังจากเรียนม หก จบแล้วผมได้ตามเพื่อนไปทำงานที่กรุงเทพ อยู่ในย่านฝั่งธน ผมได้เข้าไปทำงานในคาเฟ่ ตอนแรกผมไม่มีประสบการณ์ จึงไปเป็นเด็กยกอาหาร ได้เรียนรู้ชีวิตของคนกลางคืนเพื่อหาเงินเอาตัวรอดไปวันๆ แล้วก็จะได้รู้ว่าคนกลางคืนเขาต่อสู้ชีวิตกันอย่างไร และช่วงนี้เอง ได้มีน้องเตยเข้ามาชอบพอผม กระเทยมาปิ๊งผม ทำให้ทุกอย่าง อยากได้อะไรเขาหาให้หมดทุกอย่างเลยครับหลวงพ่อ และพาเราเที่ยวทุกที่ที่เราอยากไป แล้วสุดท้ายเขามาขอนอนด้วย ตอนนั้นผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรผม สุดท้ายเขาก็ขอแค่นอนสัมผัส โอบผม เท่านั้นแหละ เขาไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้เขาก็มีความสุขแล้ว เพราะเขาอยากให้เราอยู่ใกล้ๆดีนะวิบากกรรมยังไม่เยอะมาก และเขาก็ไม่อยากให้เราจากเขาไปเลย ออลิทัส เหมือนนิมมานนรดี และเขากลัวว่าคนอื่นจะมาแยกผมจากเขาไป ตอนนั้นผมซึ้งมาก แต่ต่อมาผมรู้สึกรำคาญ ก็แสดงไม่มีวิบากกรรมทั้งตรงนี้ ที่มีผู้ชายมาคอยใกล้ชิดและดูแลเราตลอดเวลา ผมก็เลยออกห่างไป ทำตัวไม่สนใจเขา และต่อมาเขาก็ไม่มาหาผมอีกเลย เมื่อออกจากน้องเตยแล้วผมก็เริ่มมีสาวๆนักร้องเด็กเสิร์ฟ หมอนวดสับเปลี่ยนกันมาตลอดเวลา อาทิตย์หนึ่งแทบจะไม่ซ้ำหน้า เดือนหนึ่งไม่รู้กี่คน ผมสงสารผู้หญิงที่เข้ามาทำงานกลางคืน ผมเป็นคนชอบสงสารคน จึงให้กำลังใจเขา แต่ให้ไปให้มาเนี่ยเขาก็กลับมาชอบผม เลยทำให้ผมยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงมาตลอดสิบกว่าปี ที่ผมทำหน้าที่เป็นกัปตันดูแล อ่าเรามาเจอกัปตันตัวจริงแล้วนี่ ดูแลเด็กเสิร์ฟ <laughs> และพนักงานทั่วไปรวมถึงลูกค้าที่มาเที่ยว ตอนที่ผมทำงานกลางคืนต้องส่งผู้หญิงคือนักร้อง และเด็กเสิร์ฟที่แขกพอใจ บางครั้งก็จะเชียร์ลูกค้าว่าเด็กคนนั้นคนนี้ดีน่ารักมาใหม่แล้วก็จะบอกราคาไปด้วย เมื่อแขกตกลงก็จัดส่งผู้หญิงไปที่โรงแรมม่านรูดใกล้ๆคาเฟ่ ตรงนี้จะเป็นวิบากของท่าน ซึ่งเราก็จะได้ค่าทิปพิเศษจากลูกค้า นอกเหนือจากค่าตัวผู้หญิง โดยผมมีผู้หญิงในความดูแล หกสิบคน บางคนก็มีเด็กนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเป็นเด็กนักเรียนที่ผ่านการเสียตัวมาแล้ว มาแจ้งความจำนงหรือเสนอราคาค่าตัวไว้ พร้อมกับแฟ้มรูปของนักเรียนแต่ละคน มีแฟ้มประวัติ มาถึงเวลาก็จะติดต่อทางโทรศัพท์นัดพบกันที่โรงแรม เมื่อตอนผมเป็นนักร้อง ผมร้องเพลง ก็จะมีแม่ยกมาหาและให้ในสิ่งที่เราต้องการเช่น ไปเที่ยวฟรี ให้เงินใช้ ทั้งๆที่เขาก็มีสามีและครอบครัวแล้ว แต่ก็ชอบหากินนอกบ้าน แต่ว่าส่วนมากผมก็จะหลอกใช้เงินมากกว่าอย่างอื่น คือส่วนมากนะ แม่ยกส่วนมากจะเป็นคนที่เบื่อบ้าน เบื่อสามี เบื่อครอบครัว แต่ไอ้ส่วนน้อยนี่ไม่รู้นะ จึงมาหาความสุขนอกบ้านคือเบื่อเป็นคนขี้เบื่อเบื่อบ้าน เพราะบ้านมันน่าเบื่อเบื่อสามี เบื่อครอบครัวนะ แล้วก็จะเหมือนกับพ่อยกที่ชอบมาติดนักร้องก็จะมีปัญหาเดียวกันจึงมาหาความสุขนอกบ้าน หลังเลิกงานผมก็จะไปเล่นการพนันตามบ่อนต่างๆลักษณะของบ่อนก็จะเป็นสถานที่ปิดมิดชิด การเข้าไปก็ลำบาก จะมีประตูเล็กๆหรือมีซอยเล็กๆแต่หน้าด้านหน้าปากทางก็จะมีคนเฝ้าอยู่ กลุ่มหนึ่งคอยดูตำรวจ ส่วนมากคนที่เข้าไปก็จะเสียมากกว่าได้ ผมอยู่วงการคนทำงานกลางคืนมากว่าสิบปี จนเห็นเรื่องกามเป็นเรื่องธรรมดา จนบางครั้งเห็น บางครั้งก็นอนห้องหนึ่งหลายๆคู่ยังไม่มีความละอาย สับเปลี่ยนกัน จนวันหนึ่งผมได้มาตรวจดูความเรียบร้อยบนเวที ก็ได้เห็นโบชัวแผ่นหนึ่ง วางอยู่บนคีย์บอร์ด ผมเลยหยิบมาอ่าน พอเห็นภาพท่านั่งสมาธิ ผม รู้สึกชอบ อยากสงบอย่างนี้บ้าง ก็เลยอยากจะมาบวชสามเณรแก้วหนึ่งหมื่นรูป พอวันรุ่งขึ้นก็นั่งแท็กซี่ มาสมัครบวชที่วัดพระธรรมกายเลย ผมไม่เคยมาวัดนี้มาก่อนเลยนะ ไม่รู้จักใครสักคน มาตอนแรกก็งงๆเหมือนกัน วันที่ประทับใจมากคือ วันที่อัญเชิญพระบรมพุทธเจ้า ผมน้ำตาไหลพรากออกมาเลย และจิตใต้สำนึกก็บอกว่า สิ่งที่ผ่านมานั้น หยุดได้แล้ว หยุดเสียที อย่ากลับไปอีกเลย ผมก็เลยบวชมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ผมได้บวชวันเกิดหลวงพ่อด้วยปีสองห้าสี่หนึ่ง และอธิษฐานจิตว่าชาตินี้ขอบวชสร้างบารมีตามติดติดตามหลวงพ่อและหมู่คณะตลอดชีวิต สาธุ ทุกวันนี้ได้มาทำหน้าที่ ที่อยู่ห่างไกลวัดครับ แต่เป้าหมายยังเหมือนเดิม และกำลังมีความสุขสนุกกับการสร้างบารมีทุกวันเลยครับ แต่อย่าไปทราบเลยว่าท่านอยู่ตรงไหน เพราะว่าท่านไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว คำถามพ่อของผมก่อนตายมีคตินิมิตเป็นอย่างไรครับ ทำไมถึงตายในลักษณะน้ำเดือดออกจากปากอย่างนั้นและขณะนี้ท่านอยู่ไหน เป็นอย่างไรบ้าง บุญที่ผมบวชจะช่วยท่านได้อย่างไรครับ อดีตชาติผมเป็นอย่างไรครับ ทำไมชีวิตผมจึงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวงจรผิดศีลข้อสาม ทำไมต้องมีกระเทยมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตผมด้วย พ่อยกแม่ยกที่ไปเที่ยวจนหมดเงินทอง แต่ไม่ได้ผิดศีลข้อสามจะมีวิบากกรรมอย่างไรครับ กัปตันที่ดูแลเด็กเสิร์ฟนักร้องเด็กเชียร์แขก จัดส่งแขกไปม่านรูดจะมีวิบากกรรมเช่นไร เหมือนหรือต่างกับพวกที่คุมซ่องอย่างไรครับ พวกพวกที่นิยมทำกิจกรรมกันหลายคู่แบบสวิงกิ้งในห้องยังไม่ละอาย วิบากกรรมในนรกจะส่งผลอย่างไรครับวันนี้ต้องขออนุญาตเอาภาพเหล่านี้มานะที่เขาสวิงกันอยู่ในมหานรก สวิงกัน ซึ่งกำลังสวิงกันอยู่ตอนนี้ที่ ของตกค้างข้ามกลับมาเนี่ย บุญอะไรทำให้ผมได้มาพบหมู่คณะจากการเห็นโบชัวเพียงแผ่นเดียว ผมเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร บุญที่ผมตั้งใจบวชตลอดชีวิตจะช่วยผม รอดพ้นจากอบายได้ไหมครับ จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร แล้วผมจะมีสิทธิ์กลับดุสิตบุรีไหมครับ คุณตาและคุณยายที่ช่วยเลี้ยงผมมาท่านตายแล้วอยู่ที่ไหนครับ ตอนที่ผมบวชผมอุทิศบุญให้ท่านได้รับไหมครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา พ่อตายในลักษณะน้ำลายฟูมปาก คตินิมิตดำมืด ตายแล้วไปอยู่มหานรกขุมห้า ไปเลย เพราะกรรมเสพฝิ่นกัญชา ยาเสพติดต่างๆพวกนั้นนะ สุรา เมลัย มาตลอดชีวิต จนสุขภาพทรุดโทรมและตายด้วยใจที่เศร้าหมองมาก ขณะนี้กำลังโดนนายนิรยาบาลลงทัณฑ์ โดยเอาบ้องเหล็ก <laughs> บ้องเหล็กร้อน เหล็กนะ ไม่ใช่บ้องไม้ไผ่ ลมฟาดลงไป แล้วก็เอาไปโยนลงไปในหลุมขี้เถ้าร้อน เราอย่าไปนึกว่าร้อนแบบขี้เถ้าในเตาในเมืองมนุษย์นะ ในมหานรกเอาดวงอาทิตย์ใส่ลงไปละลายเลยปุ๊บหายเลย โยนลงไปในหลุมขี้เถ้าร้อนจนตายเมื่อฟื้นแล้วก็ตะเกียกตะกายจะขึ้นจากหลุม นายนิริบาลก็ ช่วยจับสัตว์นรก เอาขึ้นมาแล้วก็เอา ขี้เถ้าร้อนยัดปาก ไหนๆจะขึ้นแล้ว กระทุ้งด้วยบ้องเหล็กร้อนเข้าไปในปาก แล้วก็จับโยนลงไปใหม่ สลับกันไปอย่างนี้ตลอดเวลา ทุกข์ทรมานมาก ในหลุมใหญ่นี้ก็มีพวกที่มีกรรมเหมือนกันอย่างนี้เป็นจำนวนมากแออัดกัน จะต้องอยู่ในนี้อย่างยาวนานเพราะแออัดก็ตะเกียกตะกายขึ้นไง ยังรับบุญไม่ได้จ้าแต่บุญบวชของลูกในภายหลัง ก็จะไปคอยอยู่ที่ยมโลก เมื่อผ่านขั้นตอนมาจนถึงที่ยมโลกแล้วจึงจะได้รับจ้ะ เพราะบวชภายหลัง จากพ่อลงมาหานรกแล้วเนี่ย บุญก็ไปคอยอยู่ที่ยมโลก กรรมที่ตนีของลูกในอดีตทำให้ลูกไปเกิดในครอบครัวที่ยากจน อยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ดี และกรรมที่เคยคบคนพาลจึงทำให้ไปติดการพนันในชาตินั้น อีกทั้งเวลาทำบุญก็อธิษฐานไม่เป็น มักจะอธิษฐานเกี่ยวข้องกับกามคุณ คือ มักจะอธิษฐานให้ตัวเองรูปหล่อมีสาวมาติดเยอะๆอธิษฐานแค่นี้ เมื่อกรรมตระหนี่กรรมคบคนพาลและกรรมอธิษฐานอยู่ในกาม มาส่งผลจึงทำให้มาอยู่ในวงจรผิดศีลข้อสามนี่แหละจ้า ตามทันไหมจ๊ะ เศษกรรมกาเมของลูกและแรงอธิษฐานที่อยู่ในกาม เป็นแรงอธิษฐานที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา จึงทำให้มีกระเทยมาเกี่ยวข้องเพราะรูปหล่อของลูกนั่นแหละ แต่ว่าเศษกรรมกาเมเบาบางลงมามากแล้ว แม้กระเทยมาติดเนื้อต้องใจ แต่ ก็ไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือไปจากนี้และตัวลูกก็ไม่ได้ติดใจในกระเทยนั้นด้วยจ้า เพราะกรรมมันเบาบางลง พ่อยกแม่ยกที่ไปเที่ยวจนหมดเงินทอง แต่ไม่ได้ผิดศีลข้อสามก็ตาม แต่ก็ถือว่าคล้องอยู่ในอบายมุข หนึ่งในหกนั่นคือเที่ยวกลางคืน ซึ่งจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี มีแต่คนพาล คนที่ใจหมองหมอง ก็อาจจะทำให้ผิดศีลข้ออื่นได้ง่ายนะ มีโอกาสผิดศีล ห้าข้อได้ แล้วที่สำคัญจะทำให้ใจเศร้าหมอง ผิดธรรม ปัจจุบันก็จะเสียเงินตราเวลาและอารมณ์ เสียงานเสียการและก็อาจจะถึงเสียผู้เสียคน หากใกล้ตายกรรมนิมิตเหล่านี้มาฉายเห็นก็มีสิทธิ์ไป ลงยมโลกในมหานรกขุมเจ็ดได้ อีกทั้งภพชาติต่อไปก็จะกลับมาอยู่ในวงจรนี้อีก ซึ่งจะมีแต่คนที่ทุศีลก็อาจทำให้พลาดไปทำผิดศีล แล้วก็กลับลงไปในมหานรก เพราะอยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นนี่ กัปตันที่ดูแลเด็กเสิร์ฟนักร้องเด็กเชียร์แขกและจัดส่งแขกไปโรงแรมม่านรูด จะมีวิบากกรรมที่เบากว่าพวกคุมซ่องหน่อยหนึ่งคือ ถ้าก่อนตายภาพเหล่านี้มาฉายเห็นเป็นกรรมนิมิต ก็มีสิทธิ์ไปลงมหานรกขุมสามได้ <laughs> คือก็ต้องลงมหานรกขุมสามอยู่ดีแหละ แต่ว่าอายุในการเป็นสัตว์นรกจะสั้นกว่าแมงดาคุมซ่องอย่า คือจะไปถูกลุมเสพสังวาสแบบวิปริตวิตถารทรมานมากมายจากมิสนิริบาลและนายนิรยบาล สุดจะพรรณนาในมหานรกขุมสามจ้ะ พวกที่นิยมทำกิจกรรมกันในห้องอยู่หลายคู่โดยไม่ละอาย เมื่อก่อนตายภาพเหล่านี้จะไปฉายเห็นเป็นจนคตินิมิตดำมืด และตายเป็นในมหานรกขุมสาม จะโดนอย่างนี้ นายนิริบาลบังคับให้เสพสังวาสกันแบบวิปริตวิตถารเช่น <laughs> จูๆอุปกรณ์เพศชาย ขยายใหญ่ขึ้นมา กลายเป็นเหล็กร้อน ทั้ง <laughs> ทั้ง ตั้งขึ้นน่ะ นึกออกไหม คือโดนนายนิริบาลจับนอนขึง อุปกรณ์ก็ขยายขึ้นมา <laughs> นึกออกไหม ใหญ่เลยนะ แล้วนำสัตว์นรกฝ่ายหญิง มากระแทกลงไปจนตายอย่างทรมาน นี่อันหนึ่ง บ้างก็พอสัตว์นรกหญิงตาย พอสัตว์นรกหญิงตายแล้วฝ่ายชายก็ถูกนายนิรยาบาล ถูกนายนิรยาบาลเอามีดเหล็กร้อน <laughs> ตัดโคนแล้วเอาไปฟาดฝ่ายชายจนตายอย่างทรมานต่อมา <laughs> ฝ่ายชายฟื้น ก็มีอุปกรณ์ ของฝ่ายชายเนี่ยยื่นออกมาเป็นดาบแหลมคมยาวมาก นายนายนิรยาบาลจะจับฝ่ายชาย ยืนขึงกับแผ่นเหล็กร้อน แล้วอุปกรณ์จะยื่นออกมาเป็นเหล็กแหลม ยาวมาก แล้วสัตว์นรกหญิงหลายๆคน วิ่งมาเสียบซ้อนๆกันเหมือนเราเสียบปลานึกออกไหม จนตายอย่างทรมาน จะโดนอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆยังไม่หมด สัตว์นรกจะรวมกันอยู่ในหลุมทั้งหญิงและชายอย่างหนาแน่น พอมันแออัดมากต่างก็ตะเกียกตะกายขึ้นจากหลุมที่ร้อนนั่นน่ะ แต่ละตัวที่เป็นฝ่ายชาย ที่มี อวัยวะยื่นเป็นดาบของฝ่ายชายนะ ก็จะไปเสียบแทงสัตว์นรกตัวอื่นมันตะกายขึ้นน่ะ ฝ่ายชายที่มีที่ยื่นออกมาเป็นดาบน่ะ มันก็จะไปเสียบแทงเวลาตะกายขึ้นหลุมนึกออกไหมจ๊ะ ส่วนฝ่ายหญิงปากก็จะมีเขี้ยว และมีเล็บมือเล็บเท้าที่แหลมคม จะตะเกียกตะกาย ทำตะเกียกตะกายสัตว์นรกด้วยกันเพื่อจะแย่งกันขึ้นน่ะ ก็ตายกันอยู่นั้นเจ็บปวดทรมาน แต่ก็ไม่อาจขึ้นได้ เพราะหลุมมันชัน และผิวของหลุมก็มีดาบยื่นออกมาอีก พอตะกายก็ตายอย่างทรมาน ตายระหว่างตะเกียกตะกายแออัดที่จะแย่งออกมาแล้วก็ไอ้แถวหน้าสุดก็ ถูกไอ้ผิว ของหลุมนั่นนะที่เป็นดาบยื่นมาเสียบตายอีก มันก็ตาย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 มันจะเสียบเสียบไปอย่างเงี้ยอย่าง ในลานกว้าง คราวนี้เป็นลานกว้างแล้วจะมีสัตว์นรกทั้งหญิงและชาย และมีนายนิรยาบาลมิสนิรยาบาลจับคู่กับสัตว์นรก เสพสังวาสแบบวิตถารมาก เพราะ อุปกรณ์ของนายและนางนิรยาบาลแหลมคม เข้าใจป่ะจ๊ะ นายนิรยาบาลและนางมิสนิรยาบาลจะสับเปลี่ยนคู่กับสัตว์นรกที่ตายแล้วฟื้นไปเรื่อยๆแบบสับคู่สวิงไปเรื่อยๆ ทุกทรมานมาก คือทำในเมืองมนุษย์ยังไงก็ไปเจองั้นแต่ว่าอุปกรณ์นี่ มันจะเป็นของมีคม เหล็กร้อนดาบอะไรต่างๆพวกนี้ เป็นของมีคม ตามทันไหมจ๊ะ ก็เอา sample แค่นี้พอนะจะไปเอาเยอะเลยเพราะมันไม่ซ้ำกันตั้งเยอะแยะ วางไม่ทุกวันไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยไปเอง มหานรกขุมสามบุญที่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะและเคยบวชมาหลายชาติ จึงทำให้ ลูก ได้มีโอกาส มาเห็นโบชัว และเกิดศรัทธา ที่อยากจะบวช มันหมดกรรมจากตรงนั้นพอดีบุญมาตัดรอนครับ ชาติผ่านมาในพุทธันดรที่แล้ว ตัวลูกเป็นกุลบุตรที่ผ่านชีวิตเกเรมาตอนวัยหนุ่ม เมื่อมาเจอหมู่คณะก็มีศรัทธา และก็ออกบวชตลอดชีวิต ในชาตินั้น ได้เป็นกำลังในการเผยแผ่ และก็ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระภายในด้วยจ้ะ หากว่า ชาตินี้บวชตลอดชีวิต และรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ปฏิบัติธรรมจนเห็นดวงธรรมและเข้าถึงพระธรรมกาย ก็จะปิดประตูอบายได้ไม่ไปมหานรก อีกทั้งมีสิทธิ์ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้า คุณตาคุณยายตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาในหมู่บ้านภูมิเทวา ได้บุญที่ทำตามประเพณี มีอาหารทิพย์พอสบายไม่ลำบาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.